ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ หลังจากเห็นหน้าจอแล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเราอยู่ที่โปรแกรม Twitch Studio นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรามีการสอนตั้งค่าไมค์ใน Streamlabs โอ บี เอส ก็มีหลายข้อความนะครับทักมาบอกว่ามีของ Twitch Studio ไหมทำของ Twitch Studio บ้างสิ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Twitch Studio เนี่ยสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้าง และจะสามารถตั้งค่าให้เหมือนกับ Streamlabs โอ บี เอส ของเราได้หรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ stream ผ่าน Twitch Studio เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ เราจะมาพูดถึงฟิลเตอร์หลักๆที่ผมใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ใน โอ บี เอส Streamlabs เนี่ย ผมใช้อยู่ประมาณ สี่ อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง Compressor นะครับ ที่เอาไว้ใช้ดันเสียงนะครับ สอง ก็คือ Expander ที่เอาไว้ตัดเสียงคีย์บอร์ดหรือว่าเสียงรบกวนต่างๆนะครับ สาม ก็คือ Limiter ที่เอาไว้ควบคุมเสียงไม่ให้มันดังเกินไปนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ วี เอส ที Plugin นะครับ ที่เป็นของ Marvel จี อี คิว ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน Twitch Studio เนี่ยมีฟิลเตอร์พวกนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าวิธีเซตไมค์เนี่ยเราก็เข้าไปที่มิกเซอร์เสียงตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่เนี่ยยังไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์อะไรเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดฟิลเตอร์อะไรเลย แล้วก็ปกติเวลาเราจะเซตเสียงเนี่ยเราก็ต้องกดเช็คเสียงตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ยินเสียงตัวเองแบบนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับ Twitch Studio เนี่ยหลังจากที่เรากดเฟืองตรงนี้ไปแล้วนะครับเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองและอ่ะไม่เป็นไรนะครับเราสู้ชีวิตลองเข้าไปดู ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดเป็นขั้นสูงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมกดไปแล้วแล้วผมก็หาวิธีกลับไปเป็นขั้นไม่สูงไม่ได้แล้วนะครับ ก็หลังจากใครที่เข้ามาแล้วก็ลองกดขั้นสูงไปเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะปรับได้เยอะกว่า โอเค ในเรื่องของระดับเสียงนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าอ่ะตรงนี้ต่ำเกินไป ตรงนี้สูงเกินไป ตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งผมโอเค ตรงนี้มันพอดี ก็ดีแล้ว ต่อไปแปลงเป็นเสียงโมโน อันนี้สำคัญสำหรับไมค์ของใครนะครับที่เมื่อกี้กดฟังแล้วมันออกข้างเดียว หรือยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะข้างซ้ายข้างขวานะครับ กดไปปุ๊บ มันจะได้ยินทั้งสองข้าง อ่ะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน ทางขวาหรือเปล่า อ่ะโอเค เสียงเข้าแล้วครับ บางทีเนี่ยเราต้องเลือกระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ก็ลองเลือกดู ถ้าซ้ายไม่ติดก็มาขวา ถ้าขวาไม่ติดก็ไปซ้าย ถ้าไม่ติดทั้งสองอันเปลี่ยนไมค์ละกัน ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปฟังเสียงตัวเองใหม่ละกันนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อ่ะ ตอนนี้เสียงผมนะออกทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวา ถือว่าโอเค หยุดฟัง เข้าไปดูต่อแล้วกันนะครับ ต่อมาก็คือชื่อนะครับ อันนี้เราตั้งอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น ไมค์ filter ละกันนะครับ โอเค เรียบร้อย และข้อนี้นะครับสำคัญมากเลยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะ cast เกมหรือว่าตัดไฮไลท์นะครับ เราควรที่จะเปิดมันไว้เพราะว่ามันจะสามารถแยกเสียงเรากับเสียงเกมออกจากกันได้นะครับ บางทีขนาดนั้นเสียงเกมอาจจะดีแต่เสียงเราอาจจะมีอะไรเข้ามารบกวนนะครับ เราก็ตัดเสียงเราออกไปก่อนได้นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราสามารถทำได้ในโปรแกรมตัดต่อนะสำหรับใครที่จะ stream อย่างเดียวนะครับก็ปิดเอาไว้ได้นะครับ ต่อไปเป็นความล่าช้าของเสียง ตรงนี้เราจะไม่ปรับอะไรนะครับ เราไม่ต้องการ delay อะไรทั้งนั้น ต่อไปเป็น Compressor นะครับ ตัวนี้เหมือนกับใน Streamlabs โอ บี เอส เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ Ratio กับ Threshold เนี่ย เราเอาไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวเลือกขั้นสูงมีอะไรบ้างนะครับ พอเปิดเข้ามาก็จะมี Attack Time นะครับ Release Time แล้วก็ Make Up Gain อัตโนมัตินะครับ ผมแนะนำให้ปิดไปก่อน ความดังเบาของเสียงเนี่ยมันจะได้ไม่แกว่งไปแกว่งมา Attack ผมจะปรับไปที่ หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็ Release เนี่ยก็สัก ร้อยละกันนะครับ ต่อไปในส่วนของ Noise Gate นะครับ ผมคิดว่ามันก็คือ Expander ใน Streamlabs โอ บี เอส นี่แหละนะครับ เปิดไปเลย ตัวนี้นะครับเราจะใช้ในการตัดเสียงรอบข้าง แล้วก็ตัดเสียงคีย์บอร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน วิธีทำก็เหมือนใน Streamlabs โอ บี เอส เลยนะครับ ให้เราสังเกตที่ตัว volume ที่เด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับให้เรากดคีย์บอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเรากดคีย์บอร์ดเนี่ยสัญญาณก็จะเด้งแบบนี้นะครับ คราวนี้ให้เราดันไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเสียงกดคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะหายไปนะครับ สำหรับผมคิดว่าลบสามสิบโอเคแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวเลือกขั้นสูงครับ หลักการทำงานของ Noise Gate หรือว่า Expander เนี่ยก็คือเสียงที่เบากว่าจุดที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันจะถูกตัดทิ้งออกไปนะครับ ก็คือจะไม่เข้าไมค์นี่แหละ ต่อไป Hysteresis นะครับ ไม่รู้เหมือนกันชื่อยากมากเลย แต่ผมคิดว่ามันจะช่วยให้เสียงเราไม่ขาดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราพูดเบาไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลากไว้สักลบสองก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test ดู ต่อไปนะครับ Attack Time เหมือนเดิมต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ กว่าเสียงเราเนี่ยจะดังเต็มที่นะครับ ผมให้ต่ำสุดไปเลยนะครับ เสียงเราเนี่ยจะได้ออกมาชัดถ้อยชัดคำนะครับ ไม่ใช่หัวเสียงหายไป ต่อไป hold time นะครับ ผมคิดว่าปรับไว้สัก ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย นี่คือครึ่งวินาที แต่ลองไปปรับกันได้นะครับ แล้วแต่ชอบ ข้อควรระวังก็คือถ้าเราปรับน้อยเกินไปนะครับ หลังจากที่เราหยุดพูดไปนิดเดียวเนี่ย เสียงมันจะตัดไปเลยนะครับ ซึ่งทำให้เสียงเรามันมันอาจจะกระตุกกระตักไม่ smooth ได้ ต่อไปก็ release time นะครับ เหมือนเดิมผมต้องการให้เสียงผมเนี่ยชัดถ้อยชัดคำนะครับ ไม่มีการปงการปิดอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไปเลยเหมือนกันนะครับ ให้ต่ำที่สุดก็คือ attack time กับ release time เนี่ยเหลือ ห้า นะครับ แล้วก็ hold time เนี่ย ห้าร้อย ต่อไปนะครับ Noise Suppresor ก็น่าจะเหมือน Noise Suppression ของ Streamlabs โอ บี เอส เหมือนกันนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าปรับไว้ที่ต่ำก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานไปแล้วมีเสียงสัญญาณแทรกเข้ามาอยู่ มีเสียงจี่เข้ามาอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โอเค สูงสุดก็คือสูงมาก แต่ผมให้ต่ำไปก่อน โอเค นี่คือหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test เสียงกันซิว่ามันจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือเสียงคีย์บอร์ดนะครับกับเสียงสัญญาณ เดี๋ยวผมจะลองกดคีย์บอร์ดอย่างเดียวโดยที่ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ อ่ะผมกดไปแล้วมันไม่มีเสียงจริงๆนะครับไม่ได้ตอแหล <laughs> ฟังจากเสียงไมค์ถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียงสัญญาณอื่นๆเนี่ยก็หายไปแล้วด้วย แสดงว่าตัว Twitch Studio นะครับมีฟีเจอร์ที่สำคัญเนี่ยคล้ายกับ Streamlabs โอ บี เอส นี่แหละครับ ต่างกันตรงที่ว่าไม่มีตัว Limiter นะครับ ซึ่งผมคิดว่า Limiter เนี่ยก็ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น ต่อไปเป็นส่วนที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจมากที่สุดก็คือฟิลเตอร์เสียงนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีช่องใส่ฟิลเตอร์อย่างอื่นเลยนะครับ นอกจากฟิลเตอร์ที่เขาให้มาก็คือ Noise Gate Compressor แล้วก็ Noise Suppresor มีแค่นี้ ดังนั้นตัว วี เอส ที plugin มันก็จะหายไปถูกไหมอ้าว แล้วถ้าไม่มี วี เอส ที plugin เราจะใช้ Marvel จี อี คิว ยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าใครใช้ได้ก็แชร์กันมาแล้วกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเตรียมตัวเลือกไว้ให้คุณแล้ว และตัวเลือกนั้นก็คือ VoiceMeeter นะครับ วิธีการเข้าก็เหมือนเดิมเลย พิมพ์ Google เขียนไปเลย VoiceMeeter แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์เขาเลยนะครับ วี บี audio dot com หลังจากที่เราเข้ามานะครับเขาก็จะมีหลาย ๆ โปรแกรมให้เราเลือกเลยนะครับ เราจะใช้ VoiceMeeter ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมา แล้วก็เลือกดาวน์โหลดตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็นไฟล์ install เดี๋ยวผมจะเลือกดาวน์โหลดตัวล่างแล้วกัน หลังจากที่คุณโหลดมาปุ๊บนะครับ คุณก็ลงโปรแกรมปกติเลย โปรแกรมนี้ไม่มีไวรัสอะไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไร อันนี้ผมลงไปแล้วนะ แต่เขาจะบอกให้เรา restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เราก็รีเครื่องไปเลย แล้วผมก็ไป restart เครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือวิธีการเปิด VoiceMeeter นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย VoiceMeeter นะครับ หน้าต่าง VoiceMeeter ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีขั้นตอนเล็กน้อยที่เราจะต้องทำก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือทางฝั่งซ้ายนะครับ Hardware Input นะครับ ให้เราเลือกเป็นไมโครโฟนของตัวเองนะครับ จะเป็น ดับเบิลยู ดี เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม อี ก็ได้นะครับ อ่า ผมเลือก ดับเบิลยู ดี เอ็ม ละกัน หลังจากนั้นครับ เราจะเห็นเสียงสัญญาณตรงนี้ขึ้นนะครับ ใครไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ ให้เรากลับไปที่ Hardware Out นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็นลำโพงของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวนี้เหมือนกันนะครับจึ๊บพอเราเลือกลำโพงเสร็จแล้วเราจะได้ยินเสียงตัวเองครับ ให้กลับมาคลิกที่ mono นะครับในแถบฮาร์ดแวร์ก่อนเนาะ เพื่อที่เสียงสองฝั่งเราเนี่ยจะได้เท่ากันนะครับ โอเค ต่อไปเป็นการปรับเสียงนะครับ ซึ่งการปรับเสียงของ VoiceMeeter เนี่ยง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการปรับก็คือตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นแดงๆใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ลากลงมานะครับ ใต้ low นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดันไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ กดตัว M นะครับ หรือว่า mute นะครับ กดไปเลยปุ๊บนะครับ สัญญาณนะครับ ก็จะออกแค่ virtual out นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมอื่นๆเนี่ยจะดึงเสียงจาก virtual out ออกไปนะครับ ส่วนตรงเนี้ยเราเอาไว้เช็คเสียงนะครับ ถ้าสมมติเราไม่เช็คแล้วนะครับ กด mute ไปเลย เป็นอันเรียบร้อยครับ วิธีการปิดนะครับ เราอย่าเพิ่งกดปิดตรงนี้นะ ให้เราคลิกที่เมนูครับ แล้วก็เลือกที่ System Tray โอเค จากนั้นครับ กดปิดเลย โปรแกรมนะครับ VoiceMeeter ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่ Twitch Studio นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัวตั้งค่าเหมือนเดิม Mixer เสียงนะครับ จากนั้นครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้ของใครเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับ ให้เปิดและตั้งค่าใหม่ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเปิดแล้วมีไว้อยู่แล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลย แล้วตอนนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้ไมค์ที่มีคุณภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Mixer เสียงเหมือนเดิม กดเช็คเสียง สวัสดีครับ test ไมค์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมคิดว่าไมโครโฟนหลักของเรานะครับได้ถูกตั้งค่าอย่างเสร็จสิ้นและสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ Twitch Studio ปรับค่อนข้างง่ายกว่านะ อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับ Streamlabs นะครับโอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ mono ก่อนเลย ถ้าสมมติว่าคุณได้ยินเสียงออก สอง ฝั่งเนี่ยให้คุณปรับเป็น mono นะครับแต่ถ้าสมมติว่าได้ยินฝั่งเดียวก็ไม่ต้องปรับต่อไปนะครับชื่อตั้งอะไรก็ได้นะครับอันนี้สำคัญมากสำหรับใครที่ต้องการเอาวิดีโอไปตัดต่อนะครับส่วนอันนี้ผมปิดเอาไว้นะครับ Compressor นะครับ Noise Gate นะครับแล้วก็ Noise Suppresor มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ VoiceMeeter นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด VoiceMeeter นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้เลยแล้วกันเนาะและนี่ก็คือการตั้งค่าไมค์ขั้นสูงของโปรแกรม Twitch Studio นะครับ เป็นหลักนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็จะสร้าง แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็รวมถึงการตั้ง ผมก็คิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าก่อนจบคลิปนะครับก็ฝาก YouTube เพจ Facebook นะครับ TikTok แล้วก็ Twitch ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชื่อบอสชูหมดเลยไป search เอาเองแล้วกันนะขี้เกียจตัดมาลง แล้วก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะครับหรือใครไม่อยากคอมเมนต์ก็ส่วนตัวมาที่เพจ BosChoo ก็ได้นะครับแต่คอมเมนต์อะไรไว้หน่อยก็ดีนะอยากอ่านนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ครับ Twitch Studio และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ